ตอนนี้น้องกิ๊บบีก็ส่งชื่อมาแล้วครับ ก็มีหมายเลขเก้าจิตพานุ โตโตมากนะเขียนผิดขออภัยครับณัฐวุฒิชัยสุขหมายเลขสิบเจ็ด สิบสี่ ธัญนันท์หนองหลวงครับณัฐยานันท์หนองหลวงครับสิบสองสิริชัยบัวเทศหมายเลขสิบวีรพงษ์ยิ้มหยองสี่ประธานจิตมาหมายเลขห้าอภิสิทธิ์สมมาตรหมายเลขเจ็ดวัชนะเรืองเทพหมายเลขหนึ่งชันชัยแสงสุริยะก็ทรงกิจสามัญเขตกรยังไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ น่าจะอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินคาดแดง น้องกิ๊บบี ส่วนอีกทีมนึง ทีม น้องกิ๊บบีและเสื้อสีขาวนี่ ไล่ละขวัญบีใช่ไหมมายังเนี่ย รายชื่อรายชื่อ อ้าวรายชื่อไล่ละขวัญบีมาด่วนเลยครับไล่ละขวัญบีใครที่ว่าง เขียนรายชื่อมาเลย ใครที่ว่างเขียน ที่กำลังวอร์มสีน้ำเงินนี่น้องกิ๊บบี ส่วนสีขาวนี่มันจะเป็นไล่ละขวัญบีครับ อะไร ไล่ละขวัญบี
เฮ้ย โครงการคุณไม่ดูเลยเนี่ย เขาให้เขียนชื่อไม่ได้เขียน
ไล่ละขวัญบีป่ะ
ไม่รู้พวกมันน่ะให้พวกมันไปเขียนน่ะ เดี๋ยวให้มันมาทำใหม่
ไล่ละขวัญบีมา อยู่ในเสื้อสีขาวครับ ทีมไล่ละขวัญบี โอ้โห ส่วนทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ทีมสีน้ำเงินน้องกิ๊บบีครับ ผู้จัดการทีมไม่ได้ใส่ชื่อมาให้ครับ สีขาวครับไล่ละขวัญบี รายชื่อก็มาแล้วครับ
ใช่ อันเนี้ยเขาให้เ
มีทักษิณ โพอะไร โพยิ้ม หมายเลขหนึ่งครับแล้วก็หมายเลขสองทัศภูมิโสภาลัยครับ หมายเลขสี่วัฒนยูสายสุดหมายเลขแปดกิติการคำวงวิจิตร แล้วก็หมายเลขแปด ชาครินคำพวงวิจิตรหมายเลขเก้าชาคริสคำพวงวิจิตร แล้วก็ที่ยังไม่ได้ใส่เบอร์ก็มีสุรักษ์สะหม แล้วก็พง อะไรนะพงศิริหอมแก่นจันทร์ ผู้จัดการทีมก็ไม่ได้ใส่ชื่อมาให้เช่นกันนะ อยู่ในชุดเสื้อสีขาว ทราบมาว่าผู้เล่น ทีมนี้มาจากกรุงเทพมีผู้เล่น มาจากกรุงเทพบ้าง มาเจอนักฟุตบอล ทีม แถวกำแพงดูบ้าง ลูกชายใครก็ไม่รู้เนี่ยนามสกุลคำพวงวิจิตร อืม
ลูกชาย ชาคิดกับชาคินแปดเก้า อันนี้หลาน แล้วมันมีตีศักดิ์กับโพวิจิตร
อ่า อ่าสนุกแน่นอนครับวันนี้ มาจากกรุงเทพเดี๋ยวก็รู้ มี ชั้นเชิงเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนฝั่งนี้อดีตกำแพงเพชรเอฟซีหมายเลขหนึ่งเนี่ย ทรงกิจเนี่ย เจอนักฟุตบอลต่างชาติมาแล้วนะทางฝั่งน้องกิ๊บบีเกมกำลังจะเริ่มผู้ตัดสินในสนามประพจน์สมพักดี กับ ผู้ตัดสินอีกท่านนะปานทองผู้ตัดสินอีกคนชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร นามคุณอะไร
สมพิษแสงเพชร
ผู้ตัดสินอีกท่านหนึ่งสมพิษแสงเพชร โอ้โหขวัญใจแม่ยก เขาว่าอย่างนั้น
หญิงก็ได้ชายก็ดี
<laughs> โอ้โหมาจากกรุงเทพนะครับเสื้อสีขาว แล้วก็ลูกชายอาจารย์ปรีชาด้วย ลูกกันหลานครับ นามสกุลคำพวงวิจิตร โอ้โหงานนี้เจอกับนักฟุตบอล ท้องถิ่น แต่ก็ไม่ธรรมดานะครับทีมน้องกิ๊บบีเนี่ย รู้จากรายชื่อเนี่ย เจอศึกเหนือเสือใต้กันมาเยอะ ส่วนสมกิจสามัญเกตกรนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ เคยเล่นระดับสโมสรกำแพงเพชรเอฟซีมานักฟุตบอลต่างชาติ สิบห้าสโมสรทั่วภาคเหนือก็เจอมาหมดแล้วครับ ประธานจิตมานี่ก็ศิษย์เก่าโค้ชเสกมั้ง ใช่เนาะ หมายเลขสี่ โค้ชเสกนี่ปัจจุบันก็เป็นประธานสโมสรกำแพงเพชรเอฟซีครับ เกมกำลังจะเริ่มครับสีขาวไล่หลักขวัญบี สีน้ำเงินคาดแดง น้องกิ๊บบี ศูนย์หน้ามหาการแล้วครับฝั่งน้องกิ๊บบี เกมกำลังจะเริ่มต้น โอ้ตัดสินต่อพจน์สมบูรณ์ปารวีเริ่มเกมแล้วครับ น้องกิ๊ฟ ได้คิกออฟเขี่ยบอลไปก่อนครับวัฒนะเดินเทพมาให้กับประธานจิตมาเขาคืนไป วัฒนะ ออกมาให้กับประธานจิตมาขึ้นหน้ามาได้ขึ้นหลังให้วัฒนะอีกที ยังมีเซตบอลต่อบอลกันไปมาครับ มาให้กับทรงกิจทรงกิจแตะมาอ้าวรถดับไปเลยครับไล่ละขวัญยิงไกลแล้วครับโอ้โหลูกนี้เฉียวประตูไปครับ มีโอกาสทักทายแล้วครับไล่หลักขวัญบี ลุ้นระทึกเลยครับ วัฒนะให้ครับ ยิงแล้วโอ้ไม่ได้ครับอภิสิทธิ์สมมาก อภิสิทธิ์นี่เล่นบอลไทยคัพมาแล้วนะครับ เข้าชิงระดับจังหวัดมาแล้ว โอ้จอมยุทธเพียบเลยครับงานนี้ วันชนะ มาให้กับทรงกิจขอไปให้กับประธานจิตมา ประธานเข้ากลางมาโอ้วันชนะเดินเพียบ ยังไม่ไหลครับตะวันออกด้านข้างคืนให้กับประธานเอารถส่งได้ครับไล่หลักขวัญดี ยังไม่เห็นหมายเลขครับมาที่ หมายเลขแปดครับชาตินคำพวงวิจิตรครับ ขวาไป หลุมบอลนี้มา รถดักไว้ได้
หมายเลขยังไม่มา
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ คู่ที่สี่ ยิงได้ไหมลูกนี้ไม่ได้ครับติดบล็อกทาง หมายเลขสี่ครับวัฒนยูสายสุด หมายเลขสองก็ออกซ้าย พัฒภูมิ แสงชัยครับ
โสภาลัย
กับปาร์คนะชื่อเล่นนะ
ไปไม่ได้แน่ ต้องรอพรุ่งนี้ถ้าไปมันกลับบ้าน
ยังได้ของบอลอยู่ครับทางฝั่ง ทีมไล่หลักหวานบีครับยืนชิดเสื้อสีขาว ของบอลอยู่ครับหมายเลขแปดชาครินคำพงวิจิตรโอ้โดนดักได้ครับ สองกิจ ยิงทันทีเลยครับ ตรงนี้ผู้ตัดสินให้ทางฝั่ง นี้ได้ลูกแฮนด์บอลเล่นฟรีคิกมา ไล่หลักหวาน ขอคืนไปอีกทีครับนี่วัฒนยูวัฒนยูอีกที ไม่ได้ครับหมายเลขสี่ครับวัฒนยู สายสุด ศูนย์ต่อศูนย์นะครับสีขาวไล่หลักขวัญดี ประธานจิตมาน้องจิ๊บออกขวามา ให้อภิสิทธิ์สมมากให้สงกิจบังพลิกไม่ได้จิ้มทะลุออกขวามา ยกมาไกลเลยครับตรงนี้ อ้าวผู้สาประตู ตัดสินใจครับชาญชัยครับ แต่ละขวัญบีจ่ายทะลุออกมา ให้กับวัฒนยูวัฒนยูเล่นวงแคบปาดคืนหลังยาวไปเลยครับ โอ้ วัฒนยู จ่ายทะลุออกมา ยังได้ครองบอลเลยครับไล่ละขวัญบี ไม่หวั่นเกรงแม้จะมีประสบการณ์มาก ยกมาให้กับหมายเลขแปดเกี่ยวบอลลงได้ครับตวัดยิงไปทีมุมแคบไปเลยครับ ผ่านหน้าประตูไปครับ ไม่คิดนานนะครับชาครินทร์คำพงวิจิตร โอเคไหมครับทางฝั่งน้องกิ๊บบี ที่วันชนะเรืองเทพ วันชนะแต่งบอลหนึ่งวุฒิยิงครับโอ้โห ลูกที่ไม่คิดไม่คาดฝันครับ น้องกิ๊บบีขึ้นแล้วครับจากหมายเลขเจ็ด โอ้วันชนะเรืองเทพหนึ่งต่อศูนย์ครับ งานเข้าข้อแรกเลยครับทางไล่หลักขวัญดี ประสบการณ์ เราไม่รู้ว่าแต่ละคนผ่านศึกเหนือเสือใต้มาทาง ไหนกันบ้างเอาโดนวันชนะเรืองเทพแย่งบอลไปได้ครับให้แถวสองมาจ่ายบอลเร็วมาให้กับสมจิตแต่แถวสองโอ้โหลูกนี้เล่นทางครับไม่ได้ครับประธานจิตมา หมายเลขแปดชาคินคำพงวิจิตร เอาวันชนะเรืองเทพ ยังได้บอลอยู่ครับทางฝั่งนี่ หมายเลขสิบเจ็ดนี่ณัฐวุฒิชัยสุข หัวจากอะไรครับไล่หลักขวัญดีทัชภูมิ เสภาลัย วัฒนยู วัฒนยูจ่ายแรงไปครับลูกนี้ออกมาครับ ทางน้องกิ๊ฟจะได้เล่น ลูกนี้ขึ้นมาครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับสีน้ำเงินขึ้นนำครับครึ่งเวลาแรก เอา สมจิตเปิดบอลมา คือไปที่สมจิตอีกทีหมายเลขเจ็ดณัฐวุฒิ ออกซ้ายมาให้ประธานวัฒนะครับวัฒนะ ให้ประธานจิตมา ประธาน ประธานคืนมาให้กับวัฒนะเรืองเทพ วัฒนะจ่ายเข้ากลางมาให้กับ หมายเลขสิบเจ็ดเลยไหมณัฐวุฒิชัยสุข วางอภิสิทธิ์ไม่ได้ครับ ยังได้ครองบอลอยู่ครับแต่งเข้ามา ทางซ้าย เปิดไม่ผ่านทะลุครับไล่ละขวัญบียังได้บอลอยู่ครับ มาที่หมายเลขสองครับทัศภูมิทัศภูมิคืนหลังไป ให้กับวัฒนยูสายสุดคืนหลังมาอีกที ลงมาไม่ทัน หมายเลขห้าชื่ออะไรหมายเลขห้าใส่เบอร์หน่อยหมายเลขห้าหน่อย
อะไร
หมายเลขห้าคนไหน หมายเลขห้าผมไม่รู้คนไหน ยกมาให้ตรงนี้จ่ายเร็วมาโอ้โหนี่ได้ไหมโอ้โหเขียวออกมาได้ครับประธานจิตมาเกือบไปครับ ไล่ละขวัญบีมีโอกาสเหมือนกัน
หมายเลขห้าไม่มี
โอเค
การ
อ๋อ อ๋อไม่จบนะ กิจการคำพงวิจิตร ได้ละขวัญบีมากิจการยิงติดบล็อกวางได้ไหมลูกนี้ อย่างวางไม่เหนียวแน่ครับ โอ้โหลูกนี้ วัฒนะไหลมาโอ้โหเล่นทางโอ้โหประตูปัด เกือบไปครับลูกนี้
ทักษิณโพยิ
ทักษิณโพยิ้ม ลายมือนักฟุตบอลในวักมากๆโอ้ยิงประตูได้ เซฟได้ตรงนี้ทักษิณ วัฒนะอัดเต็มข้อเลยครับตรงนี้ ไม่เข้ากรอบครับแต่เข้ากรอบแต่ว่าไม่สองยังไม่แตกครับผู้รักษาประตูโอ้ โดน แสนห้าปัดได้แต่ว่าไม่อยู่ครับพอดี ตากล้องหน้าตาดีบังครับลูกเมื่อสักครู่
เบอร์อะไรอยู่เบอร์อะไร สิบเอ็ด สิบเอ็ด เจ็ด
สิบเจ็ดกับณัฐวุฒิชัยสุขครับยิงประตูที่สองให้กับน้องกิ๊ฟขึ้นนำไล่หลักขวัญบี นัดแรกของทั้งคู่ครับ เปิดเตะครับลูกนี้ กิติการคำพงวิจิตร จะเล่นลูกนี้ขึ้นมาครับเล่น ให้ผู้สาวโตครับทักษิณโพยิ้ม กิติการ จ่ายยกมา ให้กับหมายเลขเก้าจับบอลแรกยาวไปครับ โดนณัฐวุฒิชัยสุขดักไว้ได้ครับ ยิงไกลครับอภิสิทธิ์ ไล่กับขวัญบี มาให้กิติการคำพวงวิจิตร กิติการจ่ายทะลุมาไม่มีใครครับตรงนี้ หลงทางเลยครับ เราแก้ใหม่ครับทางฝั่งนี้ มาที่หมายเลขสิบเจ็ดณัฐวุฒิชัยสุข มาให้กับ วีรพงศ์ ตัวแรกครับ ออกขวามาให้กับ วีรพงศ์ยิ้มหยองครับ คืนหลังมามาที่วีรพงศ์ที วีรพงศ์ไปทางแคบครับไปใครถึงก่อนครับกิจการบังครับพลิกมาสวยครับตรงนี้ เข้ากลางมา ลูกนี้ โอ้โห อย่างไม่ได้ครับกิติการเอา มาที่แถวสองกิติการ ยิงไกลครับโอ้โหประตูปัดได้ครับเกือบไปครับแม่ ลูกนี้ชาญชัย แสงแสงสุริยะ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ แต่มุมของไร่ละขวัญบีครับสีขาวตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งสองศูนย์ต่อสองขออภัย เราคิดเองเข้าไปครับทางฝั่งทีม น้องกิ๊ฟบี วีรพงษ์ชัยหยอง ยิ้มหยองครับเคาะคืนมา เปิดไปทางซ้าย ก็ไม่ทะลุครับติดกิจการคำภูวิจิตรครับ ทักษิณ ผู้สาประตูเปิดบอลมาให้กับหมายเลขเก้า โดดดักก็ได้เอาตรงนี้ณัฐวุฒิชัยสุขก็ ยิงมุมแคบโอ้โหอีกแล้ว สองแต่ครับตรงนี้ประตูก็บังไม่อยู่ครับ หมายเลขอะไรยกมือหันหลัง หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้าประตูที่สามครับ จิตพานุกอมา สามศูนย์แล้วครับโหงานหนักของไร่หลักขวัญบีนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับโอ้จิ้มมาได้ครับตรงนี้ บอลอยู่ที่ หมายเลขแปดครับชาครินคำพงวิจิตรติดบล็อกครับตรงนี้ บอลยังเป็นของไร่หลักขวัญบีครับ มาที่ กิติการคืนหลังมา กิติการคำพงวิจิตรยังได้บอลอยู่ ยังเซตบอลขึ้นหน้าไม่ได้ครับ ออกมาด้านข้างกิติ ให้กับหมายเลขสี่ครับประธานยูสายสุดประธานยู ประธานยูทำไงข้ามฟากไปกิติการคำพงวิจิตร โดนลุมสองแหวกวงล้อมมาได้ไหม บอลออกไปครับ โดนผู้เล่น ทางฝั่งทีม น้องกิ๊ฟบี สีน้ำเงินนำอยู่ครับสามต่อศูนย์ครึ่งเวลาแรก โอ้พลิกมาได้ไหมตรงนี้โดนลุมไม่ได้โดนจี้บอลออกไปครับ ผู้ตัดสินให้ ทางฝั่งทีมไร่ละขวัญบีจะได้ เล่นลูกมุมขึ้นมาครับ ลูกนิ่ง ทีนี้เอาลูกนี้ไม่ได้ครับโดนโชว์แล้วโต้กลับเร็วแล้วครับทันทีนะครับน้องกิ๊ฟ อย่างได้บอลอยู่ครับเปิดมาติดครับ จับไว้ได้ออกบอลมาทางซ้าย ให้กับทัชภูมิแสงชัย แล้วก็ ผู้ควบคุมเวลาการแข่งขันฝั่งนี้จามปานทองจันทุกกดกิ่งหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก ก็ปรากฏว่าทีมสีน้ำเงินครับน้องกิ๊ฟบีนำอยู่ สามประตูต่อศูนย์จากหมายเลขเจ็ดวันชนะเรืองเทศ แล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดณัฐวุฒิชัยสุขแล้วก็หมายเลขเก้ากิตภานุโตมา เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ